พายเออ
เออโอ้
ลอยตรงนั้นแหละ
มาเลย
ไปมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ทำลายค่า
ลายตัวลายตัว
ฆ่าลายตัวเลยเนี่ย
เยอะเยอะเข้า
มีเดี๋ยวเซ่ด้วย
พี่หมอเป้าผมเป้าโค้ชยิงเลย
เดี๋ยวรอดักหลังให้ เดี๋ยวแข็งหลังให้
ตาย ดาหลาดาหลา
แฟนดูแฟน
ฮิวฮิวออกฮิวออกฮิวออก
ไปติด
เฮ้ยแข็งกลาง
ไปกลาง
แข็ง
แข็งไว้ใจพี่
ไปอีกแล้วพระเจ็ดพระเจ็ด
พระแข็งไหมไม่ เฟกเว้ย
ตาย
เฟกเว้ย
ลงมาทีละตัวนี่ก็เสร็จ
ทำไมมันอ่อนงี้วะ
ลงทีละตัวไงก็เป็นอย่างนี้แหละ
ลงทีละตัว
ผมบูนี่มันหลีกเหรอ
โอเคด้วยไหมล่ะ อันดักตรง NPC วาร์ป กระท่อมเหรอ
ร่วง
มารอแล้วมารอแล้วบวกเบรกไอ้ชุบชุบชุบ
ชิบหายแข็ง
กูเป็นแข็งแล้ว หาเป้าไม่เจอ
บวกกลางกลาง
O L R C P ด้วยนะคนข้าง
แข็งอีกแล้ว
เฮ้ย ออกคนแข็งออกคนแข็ง CP เรื่อยๆ CP เรื่อย
มา ไหนมันเนี่ย
ๆดันเข้าไป
ดันมาดันมาดันมามันล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วดันเข้ามา ใจแม่งติด
ไหนมันข้างหลังตัวนึง
ตามดีไหม บิ๊กล่า ตรงตัวเลย
ล้มข้างหลังข้างหลัง
บิ๊กถลายมันถลายมันปวด เสีย ไปสมองไหล
เหลือใครวะเหลือใครวะ
นี่ไงไหนมัน
เบิร์นสายเบิร์น
หลัง
บัฟติดบัฟติดบัฟโอเอลโอเอลเข้าโอเอลเข้าเอล
หลังมา
อยู่ที่อยู่
ปิกอีปิกชิบหายแล้วโดนปลดอาวุธ
หวยม่วงว่ะสามไม่ได้ว่ะ
ทำละล้างแทนครับ
OL เราอยู่เนี่ย
แข็ง
อยู่กับดาวไทย
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
เฮ้ยชุบเบนด้วยชุบเบนด้วยชุบเบนด้วยเด็กวุ่นวายชุบเบน ติด limit ติด limit
ใส่อาวุธกันด้วยใส่อาวุธ
ของแน่นอน กลับ
เนี่ยชำระล้างชำระล้าง
เฮ้ยมันเกลียวมาอีกตี้แล้วน่ะ
โจ้ ไปตายไกลยังอะ
เชี่ยแม่งมาแหลกอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ไป
มานาหมด
ไปไหนเนี่ย
ติด limit กันเยอะเลยอ่ะ
ผมตาย
พีพีดีพี
เรียบิ๊กหลงนี่ก่อน
ทำลายได้ไหม MP หมด
ทำลาย
ทำไมไม่มีร้องเต้นเลยอ่ะ
User disconnected from your channel.
เองอยู่ไกลเปล่า
อยู่ไหนวะ ไอ้บิ๊ก
MP
ไอ้กลางไอ้กลาง
ใครกลาง
เอาหรือมัน
รีหน่อยโจ้มารีพระหน่อย ตัวอื่นไม่ว่ากัน
โจโจเบสซิ่งเอาโจตาย เบสซิ่งเบสซิ่ง
อันนี้อยู่มันมี skill โล่อยู่
ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุก ตายแล้ว
ปาไฟยาไง
MP ชั้นหมดอ่ะ
ใช่
เสียฮีโร่เลยกองดัว
โอ้ยติดบั๊ก เดินไม่ได้ไอ้ชิบเป่งเอ้ย
MP หนึ่งหมดบิ๊กบิ๊ก MP พี่หมดแป๊บนึง
อ๋อช่วยด้วย
เฮ้ยใคร เบนชุบเบสด้วยเบสจะหมด ได้ไม่ได้ยุ่งกันอยู่
ชุบแล้วนะระวังลุก
ลากเข้ามา
ไอ้ยิงมันมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วเมดวารอมันจะหมดแล้ว NCP เรื่อย
ๆพามันก่อนมีซูซูอ่ะ พาก่อนมีซูซู
ล่วง
แข็งแข็งแข็ง
รีชาร์จวิญญาณรีชาร์จวิญญาณ
ชิบหายแข็ง
พี่วิมาชุบผมเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวนุกอยู่ข้างหลังอ่ะตัวคาเวีย โอ้ยผมติด
เด็กวุ่นวายเด็กวุ่นวาย
ซิ่งมาเลย
ให้หน่อย
เบสซิ่งที่มาก่อนเลย
ขอมานาหน่อยครับ
หมดว่ะ
โจโจ
มาใกล้ๆ
เติมหมูยัง
เติมใช้ไปแล้วครับ
ลงได้ละ
โอ้ยผมติดหินว่ะ
skill โล่กันหมด บ้าหนีเลย
ตาย
วาร์ปกลับได้ไหม
ไอ้นี่มันชุบไปนะไอ้นี่มันชุบไปนะซารอสน่ะ
มานาเรา
ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยสัตว์ ถ่ายไม่อยู่ เรียนแค่แจ่มเลย
เดินไม่ได้
เฮ้ยบิ๊กงั้นเราก็ออกกล้องดิ แล้ววิ่งตาม
ตีหนึ่งมารวมบัฟหน่อยครับ
เข้ามาเดี๋ยวทุเรียนจะซับไลน์ให้
ครับรวม
มาตรงจุด warp เนี่ยมาตรง NPC เนี่ย